จ้าดา ว้าว น่าจะใกล้เป็น period นะคะ รู้สึกว่าอยากกินอะไรเปรี้ยวๆตลอดเวลา ซื้อนี้มาแล้วก็อันนี้นะคะอยู่ในเซเว่นเราจะลองดูว่าอันไหนอร่อยอันนี้เราเริ่มแกะดีกว่า ชึบ แล้วก็อันนี้นะคะเขาให้ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร น้ำปลาหวาน แกะไม่ได้อะ แกะให้หน่อย ได้แล้ว โอ้โห เมื่อไหร่ก็ไม่ได้กินเท่าไหร่เปิดแค่นี้พอเดี๋ยวมันจะหกใส่รถ อ่า เราจะมาชิมกันนะ อืม อ้ำ มะม่วงเปรี้ยวนะ อืม โอ้ เดี๋ยวดูหนัง เราชิมอันนี้นะ อันนี้ชิ้นเหมือนเรา แล้วซื้อมาเป่าเองเลยไม่สวย ดีมากเลย โอ้ฟรุตตี้มะม่วงพร้อมกะปิ อ๋ออันนี้จะเป็นกะปิ อร่อยแซ่บนัว มะม่วงพร้อมกะปิทรงเครื่องตาโอ้ฟรุตตี้ส่วนประกอบมะม่วง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์กะปิทรงเครื่อง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์วัตถุเจือปนอาหาร ส่วนประกอบของกะปิก็จะมีน้ำตาลมะพร้าว ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์น้ำตาลทรายกะปิ หอมแดง เกลือ ว้าว มีกุ้งแห้งด้วยนะทุกคน พลิก ชิมกันเลยดีกว่า จะเป็นเหนืดๆนะคะ ดู texture นะคะจะเป็นเหนืดๆแบบนี้นะคะ กลิ่นกะปิไม่แรงหรือว่าเรา เนื้อม่วง ข้าวน้ำจิ้ม ผสมกันโอเคเลยอันนี้จะเป็น เค็มๆอันนั้นหวาน พอกินเสร็จก็ไปค่ะใส่คนอื่น อร่อย ตอนกินซูชิไม่ได้ถ่ายให้ดูเลย